จะผัดข้าวเหนียวออกมาให้อร่อยเข้าเนื้อที่สุด ขั้นตอนสำคัญคือการเตรียมข้าวเหนียวค่ะ ในวันก่อนหน้าที่จะลงมือทำข้าวต้มลูกโยน จึงต้องนำข้าวเหนียวดำมาแช่ในน้ำอุ่น แล้วพักไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง ค่อยเทน้ำออกเปลี่ยนเป็นใส่น้ำเย็น ก่อนนำเข้าตู้เย็นทิ้งไว้ข้ามคืน เพื่อให้ได้ข้าวเหนียวดำที่นิ่มกำลังพอดี พร้อมสำหรับการนำมาผัดกับข้าวเหนียวเคี่ยวงู และหัวกะทิที่เคี่ยวจนเดือดแล้ว โดยผัดด้วยไฟกลางจนกว่าเมล็ดข้าวเหนียวจะแห้ง แล้วเติมน้ำตาลและถั่วดำ แต่ข้าวต้มลูกโยนแบบนี้จะไม่ใส่กล้วยน้ำว้าลงไปด้วยค่ะ เป็นไปตามสูตรโบราณที่นิยมในภาคอีสาน เรียกว่าข้าวต้มแดงหรือข้าวต้มเขมร ส่วนข้าวต้มลูกโยนโบราณอีกแบบที่นิยมในภาคเหนือและอีสานตอนบน จะใช้ข้าวเม่าข้าวเหนียวมาเป็นวัตถุดิบสำคัญ ซึ่งต้องใช้ข้าวเม่าใหม่เท่านั้น เพื่อไม่ให้มีกลิ่นหืน หากปัจจุบันข้าวต้มลูกโยนสองแบบนี้มีคนทำน้อยลง และเป็นที่รู้จักเฉพาะในท้องถิ่น ทำให้ในช่วงเทศกาลวันออกพรรษาที่ผ่านมา ที่วัดทองย่านจรัญสนิทวงศ์ได้มีการจัดกิจกรรมรื้อฟื้นวิธีทำข้าวต้มลูกโยนโบราณขึ้นมา เพื่อให้คนไทยพุทธทุกรุ่นได้รู้จักข้าวต้มลูกโยนมากขึ้น
แม่เคยทำให้กิน แล้วก็ทีแรกแม่ก็ใช้ให้ต้ม พอโตๆหน่อยแม่ก็ใช้ให้มัด ให้หัดห่อ เราคนอยู่ที่ฝั่งธนนี้ แต่ไอ้ที่พี่เขาทำอย่างนั้นมัน ต่างจังหวัดเนาะเราทำไม่เป็น
รู้สึกว่าข้าวคือพืชมงคลที่ใช้ในพิธีกรรมต่างๆทางศาสนานะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับความศรัทธาและความเชื่อของคนเลยนำข้าวเนี่ยมาทำเป็นอาหารได้หลากหลายรูปแบบเพื่อที่จะใช้ในพิธีการที่มีความศักดิ์สิทธิ์หรือว่าการทำบุญเพื่อทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองความงอกงามก็สามารถดัดแปลงรสให้เป็นไปตามวัตถุดิบของแต่ละพื้นที่โดยเฉพาะประเภทของข้าวที่ต่างกันนะครับอย่างข้าวเหนียวก็จะมีข้าวสารข้าวเหนียวที่เป็นสีขาวข้าวเหนียวที่เป็นข้าวเหนียวดำนะครับแล้วก็ข้าวเหนียวที่เป็นข้าวเม่าใหม่เราก็สามารถเอามาทำเป็น ตัวข้าวต้มหางที่เราสามารถแบบประดิษฐ์ได้หลายๆรูปแบบแล้วก็ปรับปรุงไปตามรส
ขั้นตอนการผัดว่าใช้เวลานานแล้วนะคะ แต่อีกขั้นตอนหนึ่งค่ะที่น่าจะนานแล้วก็ยากกว่าด้วยก็คือขั้นตอนการห่อนั่นแหละค่ะ ถ้าใครพอมีฝีมือหรือมีพื้นฐานอยู่บ้าง ใช้เวลาแป๊บเดียวก็ห่อออกมาได้แล้ว ยังเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ ใช้ใบตอง ส่วนถ้าเป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้ ใช้ใบกระเพาะค่ะ แต่สำหรับมือใหม่เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ ว่าจะห่อออกมายังไงให้สวย แล้วก็ตัวข้าวเหนียวเนี่ยก็ไม่หลุดออกมาค่ะ ยังไงนะคะ
พับใช่ไหมคะ
ค่ะ
พับอย่างนี้ค่ะ
พับมาอย่างนี้เอามาชนกันนี่
นอกจากแตกต่างกันที่วัตถุดิบข้าวต้มลูกโยนก็ยังมีวิธีการห่อหลายรูปแบบตามแต่ละพื้นที่ แล้วแต่ว่าชุมชนไหนมีใบอะไร ก็จะนำใบนั้นมาห่อข้าวต้มลูกโยน เช่นใบกระเพาะ ใบตอง ใบมะพร้าว หากถ้าจะห่อให้สวยต้องใช้ทั้งฝีมือและประสบการณ์ เช่นคุณยายเสริมเถื่อนรอด แม่ค้าเก่าย่านจรัญที่ขายข้าวต้มลูกโยนมานานหลายสิบปี ก็อาศัยการเป็นลูกมือและครูพักลักจำมาจากคุณแม่ ฝึกฝนการห่อมาเรื่อยๆ ทั้งแบบสามเหลี่ยมและสี่เหลี่ยม แต่ไม่ว่าจะรูปทรงไหนก็ต้องห้ามลืมเอกลักษณ์ คือการห่อแบบไว้หาง ที่เชื่อว่าทำต่อเนื่องกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล หากวิถีชีวิตของคนยุคนี้ที่เปลี่ยนไป หลายบ้านไม่นิยมทำข้าวต้มลูกโยนเองเหมือนแต่ก่อน และเปลี่ยนเป็นการซื้อหรือทำบุญด้วยสิ่งของอาหารแห้งอย่างอื่นแทนทำให้คนที่จะรู้วิธีการห่อข้าวต้มลูกโยนก็ยิ่งน้อยลง
นั่งดูคนแก่เขาทำอ่ะแล้วเราก็ จับมา เอาใบตองมามั่งอะไรมั่งมาจับมาลองมาทำ
ค่ะ
จนเก่งทำเป็นตั้งแต่เด็กแล้วพูดอะไรสิบขวบไม่ค่อยมีใครเข้าใส่ อย่างเงี้ย เพราะคนโบราณตายหมดแล้ว เหลือหนุ่มๆสาวๆเดี๋ยวนี้เขาไม่เข้าใจกันแล้ว อย่างดีเขาก็มาใส่บาตรที่สำนักธรรมะ แต่ก่อนนี้เขามากันทีเป็นตะกร้า ใส่ก็ต้องใส่รอบโบสถ์3 รอบ
ก่อนหน้านี้เนี่ยชาวบ้านก็จะมีร่วมแรงร่วมใจกันนะก่อนวันตักบาตรเทโวเนี่ยก็จะมีการมา ร่วมแรงร่วมใจกันห่อมัดข้าวต้มนะวันเดี๋ยวนี้ซื้อเอาง่ายกว่า นะไปตามร้านซื้อเอาหรือกลายเป็นว่าเป็นของแห้งบ้างการทำข้าวต้มลูกโยนก็น้อยลงคนก็รู้จักก็น้อยลงไง งั้นดังนั้นการที่เราจะอนุรักษ์ไว้เนี่ย ข้าวต้มลูกโยนก็ยังเป็น ของที่จะใส่บาตรตามการตามประเพณีที่ยังคงสำคัญอยู่นะวัดก็จะเป็นแหล่งรวมใจ ของคนในชุมชนหรือคนในสังคมด้วยนี่เอง
แม้เป็นขนมประจำเทศกาลออกพรรษาที่ปกติจะทำกันเพียงปีละครั้ง หากคนเก่าแก่ในชุมชนก็หวังว่าการสืบสานประเพณีจะยังคงอยู่ ผ่านการจัดกิจกรรมของวัดและชุมชน เพราะไม่เพียงเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้มาเรียนรู้วิถีดั้งเดิม หากการมาช่วยกันทำข้าวต้มลูกโยนและร่วมตักบาตรเทโว ก็ยังได้เชื่อมสัมพันธ์ของคนในชุมชนไปในตัวด้วย วันนิตาวิมลเกต ThaiPBS รายงาน